หนังสือเรียนสาระการพัฒนาสังคม รายวิชา ศาสนาและหน้าที่พลเมือง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาของสาระการพัฒนาสังคม หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในเล่มประกอบด้วยเนื้อหาสองส่วนคือ ศาสนา และหน้าที่พลเมือง โดยในส่วนศาสนามุ่งนำเสนอเนื้อหาที่ขยายความรู้ความเข้าใจต่อยอดจากระดับประถมศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของศาสนาในประเทศไทยและทวีปเอเชีย หลักธรรมของแต่ละศาสนาที่ส่งเสริมให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข รวมถึงความเชื่อมโยงของวัฒนธรรม ประเพณี และค่านิยมในประเทศไทยและทวีปเอเชียที่มีความสัมพันธ์กัน และส่วนหน้าที่พลเมืองนำเสนอเนื้อหาที่มุ่งสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของประเทศไทยที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยโดยผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเนื้อหารู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น การนำหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือมาใช้ในการพัฒนาความคิด การกระทำของตนเอง และการเข้าใจผู้อื่น เพื่อให้เกิดสันติภาพในสังคม รวมถึงการนำข้อกฎหมายที่ได้ศึกษาในรัฐธรรมนูญไปปฏิบัติ เพื่อให้ตนเองสามารถเป็นพลเมืองดีที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติ ไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ซึ่งจะทำให้ประเทศเกิดความก้าวหน้าและมั่นคง นอกจากนี้ยังมี คิว อาร์ เกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมทางศาสนา และแนวทางการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองในด้านต่างๆ เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบคลิปวิดีโอเพื่อส่งเสริมความมีจิตอาสาและการเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย และผู้เรียนสามารถประเมินความรู้ของตนเอง โดยการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ของตนเองต่อไป การสแกน คิว อาร์ Code ทำได้โดยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ